สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterland ครับกลับมาพบกับช่อง JOHN9INCH อีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับจากที่ติดค้างกันไว้นะว่าหัวข้อที่ว่าเราจะขึ้นแรงค์ยังไงโดยที่ประหยัดงบที่สุดเนาะเพราะเพื่อนๆตอนนี้หลายคนเริ่มที่จะเจอปัญหาแล้วคือเราสามารถขึ้นลีกที่สูงขึ้นได้ แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่าเราติดตรง power cap เนี่ยเพื่อนๆมันจะมี requirement นะถ้าเพื่อนๆมาดูนะ อย่างเช่นบรอนซ์1อ่ะมันจะต้องมี power ขั้นต่ำที่จะอยู่ในลีกบรอนซ์1คือ 5,000 ขึ้นไปนะแล้วจะขึ้นไป silver เนี่ย silver 3มันโดดไปเลยนะเป็น 15,000เนี่ยบางคนก็ติดอยู่ให้ผมอยู่บรอนซ์1เนี่ยมี power แค่ 5,000เองมันจะขึ้นยังไงให้เป็น silver 3ได้เนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วเล่นต่อวันค่าเช่าการ์ดก็แพงเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วหลายๆคนเริ่มเจอแล้วซึ่ง ถือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเก่งนะบางคนเล่นไม่กี่วันก็ขึ้นโกได้แล้วผมแบบชื่นชมเลยสุดยอดมากเพื่อนๆ ก็วิธีการคำนวณ power ง่ายๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเราจะคำนวณ power เพื่อที่จะ พาตัวเองไปอยู่ในลีกนั้นอ่ะมันจะต้องใช้อะไรเยอะน้อยแค่ไหนบ้างโอเค เพื่อนๆเข้า Google เลยนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ Splinterlands Power Chart นะเพื่อนๆแล้วมันจะมีรูปสีม่วงๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆก็กดเข้ามาเลยอันไหนก็ได้นะเพื่อนๆแล้วก็กดเข้ามาดูนะ ในส่วนตัวนี้คือผมเห็นในกลุ่มอ่ะเพื่อนๆบางคนแชร์ไว้แล้วเพื่อนๆก็คือไป save ได้เลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆอันนี้ก็คือ save จากคลิปวิดีโอนี้เลยก็ได้นะเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากดเนื้อหามันเหมือนกันเลย คือตารางเนี้ยเพื่อนจะบอกไว้ว่าไพ่แต่ละใบอ่ะมันมี power เท่าไหร่นะคือการที่จะขึ้น power ก็คือเหมือนเราต้องมีไพ่เยอะๆนั่นแหละยิ่งไพ่เยอะก็จะมี power เยอะนะแต่ว่าเราจะดูได้ไงไพ่ใบไหน power เท่าไหร่นะใช้ตารางนี้นะเพื่อนๆช่องบนสุดอะสำหรับไพ่ใบธรรมดานะที่ไม่ได้เป็นขอบนะแต่ข้างล่างอะสำหรับไพ่ขอบทองนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องลองมาดูนะว่าไพ่ที่เพื่อนๆมีอะมันเป็นไพ่แบบไหนนะวิธีการที่เราอยากจะให้ power ขึ้นอะก็คือมี2อย่างนะไม่ซื้อไพ่ครอบครองไว้เลยก็ยืมไพ่จากในตลาดก็ได้นะถ้าเรายืมไพ่เราก็ได้ power เพิ่มเหมือนกันนะ ก็มันก็จะเนี่ยเป็นฟิลเตอร์นะเพื่อนๆเอาไว้ดูเนี่ยสำหรับ Alpha Promo นะยิ่งไพ่ยิ่งเก่าอ่ะ power จะได้เยอะนะ Beta Reward นะก็ 1,500 นะ Dice Untamed Reward ก็จะ1,000ในส่วนของ Reward มันจะมี2 Edition นะเพื่อนๆมันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะให้เพื่อนๆดูตรงสัญลักษณ์ไพ่อ่ะเพื่อนๆมันจะมีเหมือนรูปสายฟ้ากับไม่มีสายฟ้านะถ้ามีสายฟ้านี่คือเป็นเหมือน Reward ต่างๆนะ Edition ใหม่นะก็จะได้ power น้อยกว่าหน่อยนึงนะ ก็เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะถ้าไพ่ที่เป็นแบบขอบธรรมดากับขอบทองอะความต่างก็มันมหาศาลเลยนะอย่างเช่นขอบทอง Legendary อะได้ power 50,000 นะ Legendary ขอบธรรมดาแค่1,000 เดียวเดี๋ยวต่างกัน50เท่านะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะแบบ โกง power แบบง่ายๆแบบโดดข้ามขั้นนะเพื่อนๆก็เช่าไพ่ขอบทองที่มันความหายากสูงๆนะอย่างเช่นขอบทอง Legendary เนี่ยได้ 50,000 เรียกว่ากระโดดไปได้ถึงแรงสูงๆเลยนะค่าเช่าก็อาจจะแพงตามไปนะแต่ว่าถามว่าคุ้มไหมบางทีอาจจะคุ้มนะคุ้มกว่าที่เรามาเช่าไพ่ธรรมดาทีละใบทีละใบ2ใบเนี่ยซึ่งค่าเช่าจะแพงแค่ไหนก็ไม่รู้นะกว่าจะขึ้นไปเพื่อนๆต้องลองคำนวณราคาดูนะว่าเพื่อนๆอยากที่จะไปอยู่แรงอะไรนะแล้วก็ แล้วก็เช่าไพ่ตามความสามารถที่จะไปอยู่บน rank นั้นนะเพื่อนๆบางทีเราไม่ต้องเช่าเกินนะอย่างผมอะเคล็ดลับผมก็คือเช่าไพ่ตาม rank ที่ผมจะขึ้นไปเลยอะเพื่อนๆอย่างตอนนี้ผมอยู่ sil สมมุตินะผมอยู่ Silver 3แล้วผมอยากจะไป Silver 2อะผมลองดูเลยว่าเอ้ย มันต้องเช่าไพ่เป๊ะๆกี่ใบนะผมก็เช่าเท่านั้นแล้วผมก็ขึ้นไปนะเพื่อนๆอย่างเคล็ดลับส่วนตัวผมบางครั้งนะเพื่อนๆผมแค่ต้องการขึ้น rank อะ ผมก็เช่ายอมเช่าไพ่ขอบทองที่มันราคาถูก แต่ผมไม่ได้ใช้นะผมก็เช่ามาเพื่อที่จะผมจะได้ขึ้น rank ไปได้นะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะตารางนี้เพื่อนๆ save เก็บไว้นะแล้วก็ดูว่าเพื่อนๆขาด power กันอีกเท่าไหร่นะเพื่อที่จะขึ้น rank ที่ตัวเองอยากจะขึ้นไปนะแล้วเพื่อนๆก็เช่าไปนะในส่วนตัวผมทำแบบนี้นะคือถ้าผมขาด power อีกไม่เยอะมากผมก็ยอมเช่าไพ่ขอบทองบางใบนะที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะเพื่อที่จะขึ้น rank ไปนะ แต่เทคนิคส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆคือไม่ต้องรีบขึ้นไปลีกที่สูงขึ้นนะเพราะว่ายิ่งลีกสูงขึ้นนะเพื่อนๆการต่อสู้การแข่งขันมันจะโหดนะเพราะว่ายิ่งลีกสูงขึ้นนะ monster มันจะมีเลเวลแล้วนะเพื่อนๆทำให้ความยากในการอยู่ลีกนั้นนะมันจะยากถ้าเพื่อนมาจะดูวิธีว่า monster ในลีกนั้นนะมันเล่นได้ถึงเลเวลสูงสุดเท่าไหร่นะเพื่อนๆมาดูที่กดที่ตรงนี้นะเพื่อนกดที่ลีกนะแล้วเพื่อนๆดูที่ลีกย่อยเลยอย่างเช่นเรากดดูที่บอลนะ Summoner Level Limit อ่ะมันจะเป็นตัวจำกัด ว่า monster ในลีกนั้นนะจะเล่นได้ถึงเลเวลสูงสุดเท่าไหร่นะอย่างเช่นในลีกบอลนะเพื่อนเขากำหนดไว้ให้ละว่า Summoner Level เนี่ยสูงสุดได้แค่3นะถ้าเป็น Common ถ้า Rare เนี่ย2 Epic 2 Legendary 1นะถ้าลองขึ้นไปหน่อยนะ ถ้าเป็นของ Silver League นะเพื่อนๆ Summoner ที่เป็น Common น่ะได้ถึงเลเวล5นะ Rare 4 Epic 3 Legendary 2นะยิ่งเลเวลของ Summoner เยอะ Monster ที่จะใช้ก็จะใช้เลเวลเยอะได้นะอ่ะในส่วนเพื่อนๆจะดูว่าแบบเอ้ย Summoner Level นี้จะใช้ Monster Level ไหนนะเพื่อนๆมากดดูที่ไพ่ได้เลยนะเพื่อนๆสมมุตินะเพื่อนๆจะดู Summoner นะตรงนี้นะเพื่อนๆฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นฟิลเตอร์สำหรับเลือกว่าจะดูเฉพาะ Summoner หรือว่า Monster นะเพื่อนๆเราก็กดเฉพาะ Summoner นะอย่างตัวแรกนะเป็นตัวเนี้ย Monster Rare Summoner นะเพื่อนๆเพื่อนๆกดเข้ามาดูนะแล้วเพื่อนๆก็กดดูที่ stat นะเพื่อนๆจะดูได้ว่าถ้าเขาเลเวล1อ่ะ เขาจะสามารถใช้การ์ดอะไรได้บ้างอ่ะถ้าเขาเลเวล1อ่ะก็คือ monster ทุกบัตทุกความหายากอ่ะ Common Rare Epic Legendary ทุกตัวสูงสุดได้แค่1นะแต่ถ้า Summoner ตัวเนี้ยเลเวล2แล้วนะ เลเวลของ monster อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นได้ Common จะเพิ่มสูงสุดได้เป็น3 Rare 2 Epic 2 Legend ยังได้แค่1นะถูกจำกัดด้วยเลเวลของ Summoner นะแต่ถ้าเรามี Summoner ใบเนี้ยเลเวล3นะเพื่อนๆเราจะสามารถใช้ Common Monster Level 4 ได้ Rare Level 3 นะ Epic Level 2 Legendary Level 2 นะเพื่อนๆก็คือยิ่งเลเวลของ Summoner เยอะ Monster ก็จะสามารถใช้ที่เลเวลเยอะได้นะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะงงว่าบางทีแบบเช่า Monster ที่เลเวลสูงมาแต่ทำไมเราใช้ไม่ได้ล่ะเพราะว่ามันติดด้วยว่าเลเวลของ Summoner และ อาจจะติดด้วย maximum level ของ Summoner ของแต่ละลีกนะเพื่อนๆต้องไปดูนะว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ลีกไหนนะอย่างเช่นถ้าสมมติเพื่อนๆบางคนอ่ะไปถึง Gold League แล้วอ่ะเพื่อนๆ Summoner เนี่ย อาจจะใช้ได้เนี่ยที่ Common อ่ะเลเวล8เลยเพื่อนๆแต่เราไปเช่าแบบเลเวลสูงกว่านั้นเลเวล10เนี้ยก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะมันติดที่เลเวลสูงสุดคือ8นะเพราะฉะนั้นเราต้องเช่าไพ่ให้สัมพันธ์กับ power ที่เราต้องการนะ อย่างที่ผมบอกไปนะเราไม่ต้องรีบขึ้นนะเพื่อนๆเพราะยิ่งขึ้นไปอ่ะ การแข่งขันมันจะสูงนะแล้วก็ monster ที่เจอมันจะโหดขึ้นมันจะกลายเป็นการบังคับให้เราจะต้องไปสู้กับคนที่เก่งกว่าและเขามี monster เก่งกว่าเราก็จะต้องเช่าไพ่ที่ราคาสูงขึ้นนะอาจจะเป็นการลงทุนที่สูงนะเพื่อนๆต้องลองคำนวณดูนะว่ามันจะยากมากน้อยเท่าไหร่นะส่วนตัวเทคนิคของผมนะผมจะไปขึ้น rank สูงๆอ่ะตอนแบบประมาณ2วันสุดท้ายนะระหว่างนี้ผมก็จะเล่นใน rank ที่ผมสามารถแข่งขันได้โดยไม่ต้องลงทุนหรือเช่าไพ่สูงมากนะเพื่อนๆอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่โก2นะผมจะไม่รีบพาตัวเองขึ้นไปที่โก1นะเพื่อนๆเพราะยิ่งเราเรตติ้งสูงนะเพื่อนๆมันก็จะเจอคนที่เรตติ้งสูงตามขึ้นไปนะ ก็คือไม่ใช่ว่า โก2ก็จะเจอแต่โก2นะเพื่อนๆโก2ก็จะมีโอกาส เจอโก1และโก3ได้นะคือในนี้ก็จะสลับกันไปแต่ว่าโอกาสเจอมันจะพยายาม match ให้คะแนนอะ balance กันนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเจอเป็นโก2ในการเป็นส่วนใหญ่นะตอนนี้ผมก็จะเลี้ยงตัวเองให้อยู่ประมาณเนี้ยแล้ววันหลังๆผมก็ค่อยพาตัวเองขึ้นไปโก1นะรู้ได้ไงว่าเราจะพร้อมหรือยังเพื่อนๆดูง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มที่จะเล่นชนะติดกันก็แสดงว่าเราพร้อมที่จะขึ้นแล้วแหละแต่ถ้าเพื่อนๆยังแพ้อยู่อย่างไรถ้าเพื่อนๆดูประวัติของผมเนี่ยโอ้โห วันนี้ผมฝืนตัวเองที่จะเล่น ธาตุ มืดให้ชนะนะโอ้โหเรียกว่าแพ้ติดกันแบบจุกๆเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องลองดูนะว่าตอนนี้เราเริ่มชนะบ่อย ขึ้นหรือยังนะถ้าชนะเราแบบชนะบ่อยจัดๆจนรู้สึกคู่ต่อสู้มันอ่อนจังอะไรเงี้ยแสดงว่าเราพร้อมที่จะไป ลีกต่อไปแล้วนะก็ค่อยเช่าไพ่เพื่อที่จะขึ้นไปก็ได้เพื่อนๆ แต่ถ้าใครทุนทรัพย์เยอะนะก็ เช่าไพ่โหดๆแล้วก็ขึ้นไปลุยได้เลยเพื่อนๆหลายๆคนก็ทำแบบนั้นก็ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ารางวัลที่ได้ต่อวันมันก็จะเยอะขึ้นนะส่วนเพื่อนหลายๆคนสงสัยนะว่ารางวัลที่ได้ต่อวันเนี่ยไอหีบที่เราเปิดอะต่อวันอะมันจะได้ยังไงอะแบบบางคนก็แบบเฮ้ยผมเล่นอยู่บอลหนึ่งตอนนี้ทำไมก็ได้หีบเท่ากับบอล3อะมันได้1หีบเหมือนกันเลยอยากจะได้เยอะกว่านี้ต้องทำยังไงโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนๆว่าหีบที่ได้ ต่อวันอะมันคำนวณยังไงนะเพื่อนๆพิมพ์นะ Splinterland นะ Daily Reward นะ ผมเห็นเพื่อนๆบางคนในกลุ่มเขาแคปรูปไปแล้วเพื่อนๆไปแคปจากรูปคนนั้นก็ได้นะหรือถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะก็แคปจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นี่เพื่อนๆพิมพ์ Splinterland Reward นะแล้วก็เข้าลิงก์แรกนะ มันจะเป็นเนี่ยเพื่อนๆ Splinterland Fandom นะคือเป็นแหล่งที่รวบรวมคล้ายๆวิกิพีเดียของ Splinterland นะเพื่อนทุกคนจะมาอัปเดตข้อมูลในนี้นะเพื่อนๆก็มาเช็คข้อมูลจากในนี้ได้นะมาสรุปไว้ให้หมดเลยบอลลีกเนี่ยถ้าจบเนี่ยจบซีซั่นได้ quest กล่องกี่อันนะ Daily Quest นะบอกเปอร์เซ็นต์หมดเลยโอกาสที่จะได้ไพ่กี่เปอร์เซ็นต์ DC เท่าไหร่ potion เท่าไหร่ booster pack เท่าไหร่นะนี่แต่ส่วนที่เราต้องการอ่ะเพื่อนๆคือส่วนนี้นะมันจะบอกว่าเนี่ย รางวัลที่ได้ต่อวันสำหรับ ลีกที่ท่านอยู่อ่ะมันมีกี่กล่องถ้าเพื่อนสังเกตนะ Novice Chest ได้1กล่องนะบรอนซ์อ่ะ จะบอล1บอล2บอล3ก็ได้1กล่องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกเอ้ยมันไม่แฟร์เลย แต่ว่าด้วยความว่าที่ว่าลีกบอลการแข่งขันมันยังไม่ค่อยสูงเนาะเพื่อนๆเขาก็เลยจำกัดไว้ว่าหนึ่ง chest เนี่ยพอละ แต่ถ้าคุณเริ่มอยากจะได้ chest เยอะคุณจะต้อง พาตัวเองขึ้นมาในลีกที่สูงขึ้น ซึ่งก็คือ Silver 3นะ พอ Silver 3ได้2กล่อง Silver 2ได้3กล่อง Silver 1ได้4กล่องนะ แต่พอเพื่อนๆขึ้นโกเนี่ยมันจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วเห็นปะจาก5เป็น7เป็น8นะ เท่ากับว่า มันจะมีอัตราการก้าวกระโดดที่ทำให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะทำให้หลายๆคนนะอาจจะรีบอยากจะขึ้นไปบนลีกที่สูงขึ้น เพื่อที่จะได้กล่องรางวัลต่อวันเยอะขึ้นนะ แต่ต้องลองคำนวณดูนะว่าเราขึ้นไปอ่ะมันยิ่งขึ้นไปมันยิ่งคู่ต่อสู้ยิ่งเก่งนะ อาจจะทำให้เราอ่ะทำ quest รายวันไม่สำเร็จเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องลองดูนะ ส่วนตัวผมแนะนำก็คือ ถ้าใครความสามารถไหวนะ ก็ขึ้นไปที่อย่างน้อยนะ ไปอยู่ Silver นะ อย่างน้อยเราจะได้ quest 2กล่องนะเพื่อนๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมา ตามที่ผมบอกเลย ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราชนะบ่อยเราก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมานะเพื่อนๆแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็อยู่ที่ลีกตัวนั้นไว้แหละ แล้ววันสุดท้ายเราค่อยมาอัดทีเดียวก็ได้ เพราะสุดท้ายอ่ะ season reward อ่ะก็คือวัดจากที่ว่าเราจบ ที่ rank ไหนนะเพื่อนๆ โอเค เพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียแล้วเนาะว่า reward แต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ส่วนการขึ้น power ของ แต่ละลีกอ่ะมันต้องใช้มากน้อยขนาดไหนนะ เพื่อนๆก็ดูจากตารางกับรูปที่ผม ได้โชว์ไว้นะเพื่อนๆแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับผมว่า เราอ่ะควรจะอยู่ที่ลีกไหนนะ ตอนนี้แล้วเราจะต้องเช่าการ์ดมากน้อยแค่ไหนนะ ในส่วนของเพื่อนๆบางคนนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้หีบมากกว่านี้บางคนอาจจะติดอยู่ที่บรอนซ์เนาะได้แค่กล่องเดียวเองหรือว่า silver รู้สึกเอ้ยมันแบบได้ 2-3 กล่องเองอยากจะได้สักวันละเกือบ10 กล่องมันทำได้ไหม ตอบเลยนะว่าได้นะครับผมเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหานะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีทุนทรัพย์เนาะสำหรับใครที่สามารถอัดฉีดได้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่แล้วแต่ ส่วนบุคคลเลยนะว่ามองว่าจะคุ้มค่าไหมนะครับเพื่อนๆมาที่คำว่า shop นะครับแล้วก็เลือก potion เนาะในหน้านี้จะมี potion อยู่ 3 อย่างนะ มี legendary alchemy แล้วก็ quest นะครับผมในส่วนที่เราต้องการเนี่ยคือ quest potion นะไหนๆก็มาหน้านี้แล้วผมขออธิบายคร่าวๆไปเลยแล้วกันเนาะเพราะบางเพื่อนๆบางคนงงนะว่าอีกยา legendary กับ alchemy เนี่ยเอามาทำอะไรใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไอยา2ตัวเนี้ยมันเอาไว้เพิ่มโอกาสที่จะได้ไพ่ดีๆนะเพื่อนๆเวลาเปิดซองนะเพราะเวลาที่เราเปิดซองอ่ะมันจะต้องใช้ potion พวกนี้เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะได้ของดีนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะก็คือ เก็บยาพวกนี้ไว้ก่อนเยอะๆแล้วพอเพื่อนเริ่มมีเยอะๆเราค่อยไปซื้อซองการ์ดมาเปิดนะส่วนจำนวนใช้เท่าไหร่นะ1ซองในการเปิดอ่ะจะใช้ Legendary 5 ขวด Alchemy 5 ขวดนะเพื่อนๆแต่ถ้ามีไม่ถึงก็เปิดได้นะแค่โอกาสที่จะได้ของดีมันลดน้อยลงนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเก็บเยอะๆแล้วค่อยไปเปิดซองรอบเดียวนะแต่วันนี้พระเอกของเราคือนี่ Quest Potion เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถซื้อ Quest Potion ได้ทั้งเครดิตและ DC นะโดยที่ Quest Potion เนี่ยจะให้หีบเพิ่มพิเศษ 5 กล่องกับเพื่อนๆนะ 5 กล่องนะเพื่อนๆต่อวันนะหลังจากที่เสร็จ quest อัตโนมัติใช้เลย ก็กลายเป็นว่าเพื่อนๆจะได้หีบเพิ่มมาพิเศษ 5 กล่องเลยนะอย่างตัวละครรองผมอะ JOHN9INCH นะเพื่อนๆที่อยู่บอลลีกของจริงตอนได้แค่ 1 กล่องใช่ปะแต่ผมก็ซื้อ Quest Potion เนี้ยทำให้ได้เพิ่มมาอีก 5 กล่องนะเพื่อนๆซึ่งส่วนตัวแล้วอันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยว่าจะคุ้มค่าที่จะลงทุนไหมสุดท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดได้ของดีมันก็คุ้มค่าแหละใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ของไม่ดีได้เกลือจ๋าเนี่ยมันก็คือขาดทุนแหละอันนี้แล้วแต่ มุมมองของเพื่อนเลยว่าพร้อมที่จะเสี่ยงกับมันไหมนะมีโอกาสได้ทั้งของดีและไม่ดีนะเพื่อนๆ not financial advisor นะลองไป ตำเล่นกันดูเองนะแต่อันนี้แนะนำส่วนตัวก็คือถ้าจะซื้อก็ซื้อปริมาณที่เยอะไปเลยนะเพื่อนๆมันจะได้แถมพิเศษนะอย่างเช่นถ้าซื้อ10ขวดเนี่ยแถมฟรี1นะถ้าซื้อ100ขวดก็แถมฟรี15ขวดนะก็ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งได้เยอะเนาะแต่ว่าก็ซื้อตามทุนทรัพย์ของเพื่อนๆที่มีเนาะแล้วก็มันบอกแล้วกันนะมีโอกาสได้ของดีและไม่ดีนะ โอเคก็ในส่วนของคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้แหละก็ในส่วนของวันนี้มันไม่ได้เป็นสาระอะไรมากมายเนาะแค่มาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่า power เราอะ ไปถึงแล้ว แล้วเราควรจะขึ้นหรือยังหรือบางคนอาจจะมีคำถามว่า rating เราถึงแล้วแต่ power เราไม่ถึงอะเราจะทำยังไงนะผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะพอตอบคำถามเพื่อนๆได้บ้างนะโอเค มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วเพื่อนๆส่วนที่รอคอยกันประจำวันนะเพื่อนๆ เปิด Daily Chest ร่วมกันนะสำหรับ ID นี้ผมไปแอบเล่นมาก่อนเพื่อนๆตลอดอะเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะสำเร็จ quest พวกนี้นะเพื่อนๆโอเค มาครับเรามาลองเปิด chest ไปพร้อมกันนะว่าวันนี้เป็นไงบ้างนะ ID นี้จะดวงดีไหมเฮ้ยการ์ดหนึ่งละไม่แย่นะโอเคมี rare มา1ใบนะเพื่อนๆมี rare มา1ใบนะโอเคนะเป็นสัญญาณที่ดีไหมมี rare นะโอเคแต่นอกนั้นดูจะเค็มนะเพื่อนๆเหมือนจะค่อนข้างเกลือนะ อีก2กล่องให้ลุ้นนะขอหน่อยขอดีหน่อย ไม่เป็นไรเพื่อนๆวันนี้โดยรวมก็ไม่แย่ครับได้การ์ด rare มา1ใบนะ Alfred Elder นะหรือว่าโอเค แต่ว่าไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นโชว์เพื่อนๆเลย โอเคนะครับเพื่อนๆก็ในส่วนของวันนี้ก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าคลิปนี้พอจะมีสาระให้ความรู้ได้บ้างชื่นชอบในการนำเสนอของผมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับผมจะพยายามอัดคลิปดีๆมา ให้ความรู้เพื่อนๆในทุกวันเลยเนาะในส่วนของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี ID ของ Splinterlands นะครับแล้วสนใจอยากจะลองมาเล่นดูนะก็สามารถสมัครได้นะครับผมได้ใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างแล้วนะส่วนใครที่สมัคร ID Splinterlands กับทางลิงก์ของผมเนาะแล้วก็ Activate spellbook เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะยังไงทักคอมเมนต์มาบอกผมนะว่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวยังไงผมส่งให้เล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญไปให้เพื่อนๆนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการสู้กันต่อไปนะก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอให้เป็นวันดีๆที่เปิดได้เชสดีๆกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ